สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องดีๆคือช่วงที่เขามีการคุณได้ได้ไหมมสามสามมสี่ศูนย์อะไรเนี่ย
เออพอดีไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมค่ะ
ไม่ได้ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมเลยใช่ไหมดูแลตัวเองได้
ใช่ค่ะใช่ <laughs> ไม่ได้อยู่มาตราสี่สิบด้วย
เออเนี่ย ก็จะมีพี่น้องที่อายุอายุเกิน
ค่ะ ซึ่งเขารับถ้าถ้าอยู่ในอยู่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยคือหกสิบห้าปี
อ่าทีนี้คนที่อายุเกินโดยเฉพาะคนขับแท็กซี่เนี่ยซึ่งตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบเยอะนะ
ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าสมัครได้เนี่ยเขาจะอยู่ในมาตราสี่สิบผู้ประกอบอิสระอ่าค่ะ
มาตราสี่สิบ ใช่ใช่ นี่คนขับแท็กซี่ที่เขาอายุเกินเนี่ยเขาบอกโอ้โหเนี่ย เห็นเพื่อนเพื่อนไอ้คันข้างหน้าเนี่ยมันอายุหกสิบสี่
ค่ะ
มันได้อะ
ได้เอาอ่อนกว่าเราไปนิดเดียวเอง
ออกมารับนิดเดียวเองเลยผมผิดเหรอที่เกิดเร็วไปหน่อยอะไรเงี้ยนะเออประมาณอย่างนั้นแหละเขาไม่ได้พูดหรอกผมยกตัวอย่างให้เห็นมา
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบร้องเรียนมาเออทำยังไงจะได้สิทธิ์เพราะว่าก็เดือดร้อนเหมือนกัน
ก็เหมือนตกสำรวจเนาะ
อ่านะ
อ่า
นี่ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับข่าวดีสำหรับอ่าพี่ๆแท็กซี่รวมถึงวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะที่อายุเกินหกสิบห้าปีขึ้นไปก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมแต่ว่าเงื่อนไขข้ออื่นครบนะ
ครับ
ทีนี้ประกันสังคมเนี่ยก็ไปพูดคุยกับกระทรวงแรงงานรวมถึงกระทรวงคมนาคมด้วยนะคะก็คุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะว่าตอนนี้ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระทั้งขับขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็แท็กซี่อายุเกินหกสิบห้าปีและได้รับผลกระทบจากโควิด
ฮะ
สิบเก้า ซึ่งแน่นอนได้รับผลกระทบนะคะตอนนี้ครม.ก็อนุมัติกรอบวงเงิน หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเก้าสี่ ล้านบาทเรียบร้อยแล้วนะคะและจะสนับสนุนให้รายละ ห้าพัน บาท สอง เดือนรวมเป็น หนึ่งหมื่น บาทค่ะอันนี้อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะคุณสมบัติต้องเป็นยังไงบ้างต้องขับแท็กซี่ ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอายุเกินหกสิบห้าปีขึ้นไปและจะต้องมีรายชื่ออยู่ในฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกไม่ใช่วินเถื่อนนะคะ
อ่าแปลว่าแปลว่าต้องจดทะเบียนมั้ย
คนที่ลงทะเบียนแล้ว
เสื้อกั๊กสีส้มก็จะต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ยนะ
อาเบอร์มีชื่อตามวิน
อ่าไปเอาเสื้อคนอื่นมาก็ไม่ได้นะ
ต้องต้องลงทะเบียนในเขตเรียบร้อย
ลงทะเบียนแล้วก็แท็กซี่นะแท็กซี่ก็คือแท็กซี่เขามีมีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อันนี้ขนส่งมาดูแลอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
อันนี้นิดนึงนะคุณนฤมลมันจะมีสองกลุ่มนะกลุ่มหนึ่งที่จะได้สองเดือนก็คืออยู่ในสิบสามจังหวัดแรก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะที่ก็คือเขาทำไมถึงได้สองเดือนเพราะว่า ได้รับผลกระทบนานหน่อยเพราะประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเข้มข้นตั้งแต่แรกๆเลย
ค่ะ คือคือประกันสังคมให้ให้ให้สองเดือนอยู่ละเดือนละห้าพันนะคะแต่อันนี้เนื่องจากว่าเขาเพิ่งจะได้ก็เลยจะทยอยให้
อ่า อ่า ส่วนอีกสิบหกจังหวัดเนี่ยจะได้รับหนึ่งเดือนห้าพัน
ค่ะ หนึ่งเดือนอ๋อค่ะนะคะ
นะครับอืมก็
ตามนี้
ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับส่วนวิธีการโอนเงินเนี่ยนะครับผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องไปสมัคร
ค่ะ ค่ะ
ที่กรมขนส่งทางบกแล้วก็ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน
ค่ะ
พร้อมเพย์นี่สำคัญเลยนะ
ค่ะ
พร้อมเพย์ตอนแรกหลายคนไม่ให้ความสำคัญ
คือบางคนกลัวข้อมูลตัวเองจะหลุดหรืออะไร
ไม่โอ้ อย่างเราเนี่ยก็ไม่ได้ทำธุรกิจพันล้านไม่ต้องไปกลัวอะไรหรอกนะ
<laughs> ค่ะ
เนี่ย
เออ
แล้วมันสะดวกมากเลยจะโอนเงินอะไรต่างๆเนี่ยนะค่าธรรมเนียมเนี่ยไม่เสียเลยนะ
ค่ะ ไม่เสียค่ะคุณผู้ชม
ข้ามธนาคารก็โอนได้นะแต่ต้องผูกกับบัตรประชาชนเวลา
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลเขามีโครงการช่วยเหลือเนี่ยเขาก็จะโอนเงินผ่านพร้อมเพย์
โอนเข้าพร้อมเพย์เลย
สะดวกดีนะครับ
อ่ะทีนี้ก่อนจะได้เงินต้องไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยที่กรมการขนส่งทางบกนะคุณผู้ชมนะเตรียมหลักฐานให้พร้อมนะคะเอกสารพร้อมเพย์ต่างๆด้วยนะอ่าค่ะ
พร้อมเพย์ก็ไปธนาคาร
ใช่ค่ะ
นะครับไปธนาคารตามห้างอะไรได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ